ฮัลโหลสวัสดีครับไปสู่ Minecraft ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเรากลับไปสู่ Minecraft อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราไม่ได้อัดไป1วันใช่ไหมก็ขอประทานโทษด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราก็จะมา ทำบ้านต่อแล้วกันว่าบ้านเรายังไม่เสร็จเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้บ้านเรายังก่อสร้างไม่เสร็จเลย ดีจัง นะครับ ก็วันนี้เราก็ตามคำขอเนาะ15 นาทีพอ <laughs> มันอัดได้แค่15 นาทีนะครับ แล้วก็อันนี้คือบ้านของเราเนี่ยมันก่อมาได้ประมาณเท่านี้นะครับ เพราะว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบมันเป็นทางลาดแล้วไง ผมไม่อยากจะต่อลงไปนะครับ ก็แมปของเราก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะ เห็นป่ะขุดออกไปนิดเดียวแม่งก็ทะลุแล้วอ่ะ นะครับ อันนี้เราตัดไม้กันต่อแตะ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  ปักไหนหนึ่งบล็อกนะครับ นี่ยังอีกเหรอ โอ้เยอะจังเลยนะครับ ยังมีอีกเหรอ แปะเรียบร้อย นะ อันนี้เราก็ขุดออกไปได้ ตรงนี้เราจะเป็นเหมือนกำแพงใช่ไหม เราก็ขุดทะลุไปก่อนแล้วกันนะครับ ขุดให้มันถึงระยะหนึ่งก็พอนะครับ ตอนนี้เรามีไอรอนแล้วนะครับ ก็สบายขึ้นไประดับหนึ่งเนาะ เพราะมีเหล็กแล้วเราก็ไปใช้ทำอะไรอย่างอื่นก็ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ทำดาบหรอก <laughs> คงยังไม่ค่อยออกไปบู๊ตอนนี้นะครับ เดี๋ยว part นี้แตกเลย เดี๋ยวคิดในสภาพของ part นี้เนี่ยผมก็จะทำเป็น ไปขุดทรายมานะครับ แล้วก็ตกแต่งบ้านให้มันมีแสงสว่างจากภายนอกเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวไปเอา cobblestone มาอุดดีกว่า cobble ฮะ หมดแล้วเหรอ อู้เหล็กมีนะครับ แต่อันนั้นหมด ชิป ขุดถ่านกันแตะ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  นะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร ฮันเอาไปพูดใน part หน้าอะไรกัน เดี๋ยวมันกินเวลาของในส่วนของ Minecraft นะครับอีหรือพูดเลย งั้นพูดเลยแล้วกันนะครับ <laughs> เดาใจยากจังนะครับ ในส่วนของวันที่ 25 นะครับ อย่าลืมนะครับ Caster Day นะครับ Fun Seas นะครับ วันที่ 25 นะครับ 25 มิถุนายน นะครับ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกานะครับ ถึง 18 นาฬิกานะครับ เป็นงานของทาง Online Station นะครับ ก็ร่วมกับของทางสปอนเซอร์เขานะครับ <laughs> ไม่รู้ดิ นะ ก็ไปพบกันกับผมได้นะครับแมกนัมนะครับอีใครยังไม่รู้ชื่อผมนะบางทีบางคนเรียกผมว่า MN Thailand ผมอุตส่าห์เปลี่ยนชื่อช่องนะว่าเป็น MagnumTH นะครับโคตรเสียใจเลยนะครับอุตส่าห์เปลี่ยนให้แบบชื่อมันแบบยังไงนะสั้นขึ้นนะครับก็อยากจะไปเรียกชื่อที่ยาวๆอยู่นะครับไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ผมอุตส่าห์แบบแก้ไขชื่อตัวเองให้เป็น MagnumTH อยู่ดีก็แก้ผมไม่เป็น MN Thailand อีกแล้วนะครับดีจังเลยนะครับ ชอบชื่อนั้นก็ไม่บอกนะ ก็ผมเนี่ยอุตส่าห์แก้ไขชื่อกันแล้วอ่ะเขาก็ยังไปเรียกชื่อเดิมอยู่อ่ะน้อยใจเล็กน้อยนะครับ อุดก่อน ตรงพื้นนี้เราจะไม่ใช้นะครับ cobblestone ฮะ อุดก่อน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  แปะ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  แปะแปะแปะ แปะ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  แปะ โอ้ โอ้ค่ะกระตุกกระตุกอะไร เหนียว แล้วขุดทะลุตรงนี้ได้เลยแล้วกันเย่นี่แหละ ตรงนี้เราก็ขุดนะครับแล้วก็ไปโปะหินตรงนู้นนะครับง่าย เราขุดออกมาในระดับหนึ่งก่อนแล้วกัน นี่ถึงประมาณช่วงนี้พอนะครับแล้วก็แปะท็อตเอาไว้ เราใช้ไอ้อันนี้เป็นประโยชน์ดีไหม เนี่ยเราใช้นี้เป็นประโยชน์ด้วย ใช้สองมือใช้ถือที่ขุดให้เป็นประโยชน์สองมือแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีคนหาพี่ทำไมไม่ใช้มืออีกมือนึงให้เป็นประโยชน์อะพี่ นี่ก็ใช้แล้วไงครับ แต่เนี้ยจะมีปัญหา อันเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราวางแบบนี้มันจะวางไม่ได้นะ เราขุดไปเลยนะครับแตกแล้วนะครับ ดินมีเยอะนะครับว่าบ้านเรามันสร้างอยู่ในถ้ำไง นะ บ้านเรามันอยู่ในถ้ำนะครับ part นี้เราก็ทำตามกำหนดการของเราเนาะ15 นาทีนะครับตามมาตรฐานแล้ว เราจะยิงยาว15 นาทีเนี้ยไปถึงช่วงประมาณธันวาคมนะครับเพราะว่าผมติดแดงยาวเลย6 เดือนนะครับ <laughs> โคตรเศร้าชีวิตนี้ ทำไมเราขุด อ๋อ ทำไมเราก็งงอยู่ทำไมเราขุดแบบนี้วะ อุดก่อนแปะแปะแปะ นะครับเราก็อุดแบบนี้แล้วกัน อุดก่อนเรามีบล็อกตรงนี้อยู่นี่ อุดแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะมันก็ตรงนี้เราไม่ค่อยสนหรอก ปูก่อน หมดพอดีเยี่ยม นี่แล้วก็เดี๋ยวเรา ทำลายทะลุไปเลยแล้วกัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องทำเป็น ยังไงนะ ให้มันทะลุกันนะครับ นี่แหละ ให้เราขุดแบบนี้แล้วกัน ฮะ ตรงนี้มืดว่ะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยแก้ไขแล้วกันนะครับ <laughs> บ้านนี้มันเป็นแค่บ้านสไตล์แบบคลาสสิกก่อนนะ ขุดขุดขุดเรามาขุดขุดขุดเรามาขุดขุดขุดแต่อยากเอาจริงๆนะผมเป็นคนที่ชอบ ลงคลิป Minecraft เกินเกือบครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วอะนะ <laughs> เอาจริงๆป่ะ มันก็แบบนั้นอยู่แล้วอะ ไปเราทำที่ขุดกันเถอะ เอา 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 เอาเมาเมาอย่าเมาสิลูกผม ฮะ ที่ขุดเหล็กนะครับ ตึ๊บโอเค แล้วก็ทอช this is a torch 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 ให้แสงสว่างหน่อยนะครับ เราขุดเร็วขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับและตอนนี้ เนี่ยเดี๋ยวบ้านเรามันตรงนี้จะเป็นโซนที่ไว้ทำอะไรก็ได้นะครับนะ แต่ที่แน่เดี๋ยวเราจะขุดทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> เราจะขุดไปถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะได้มีประโยชน์ไง เพราะว่ามันคือเราต้องขุดทะลุนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าไงนะพื้นที่โล่งกว้างให้เราได้ใช้งานไอ้ใต้ดินเนี่ยเราอาจจะแบบเป็นทางเดินทะลุไงอาจจะเป็นไว้ใช้งานในอนาคตอาจจะเป็นแบบห้องเก็บของขนาดใหญ่ ของฟาร์ม iron ก็ได้อะไรแบบนี้เราก็ได้ไว้ใช้ประโยชน์ในอนาคตไงนะโอ้กระตุก ดูอย่างไอ้ part 1.8 ดิบ้านหลังแรกมีไว้ทำอะไรอ่ะ <laughs> บ้านหลังแรกนี่สร้างเอาไว้บนเหนือน้ำสร้างไปเรื่อยจนแบบถมที่อ่ะอุตส่าห์ทำถึงขั้นถมที่นะครับ ถึงขั้นเราไปถมที่ในน้ำได้นี่แบบสุดยอดเลยนะ <laughs> แต่เราก็ไม่ได้ใช้งานเลยแย่จัง นี่เราก็ต้องได้ใช้นะครับเราคิดไว้ว่าเราจะต้องได้ใช้ต้องใช้บ้านหลังนี้ให้เป็นประโยชน์ในสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เคลียร์ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะทะลุไปอีกฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันคงไม่ลึกขนาดนี้หรอกว่ามันอีกฝั่งหนึ่งก็คือมันแม่น้ำแล้วใช่ไหมล่ะและแม่น้ำก็อยู่ระดับลึกกว่านะครับเท่ากับว่าเราจะต้องขุดทะลุได้แน่นอนนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าสไตล์อินดี้นะครับ part นี้ผมคงไม่ตัดนะว่าผมจะ รีบไปถ่ายในส่วนของคลิปโปรโมทงาน Caster Day Fun Sis นะครับ นะ ก็แบบนี้แหละชีวิต Part นี้คือเรา มาขุดอย่างเดียวเลยอะ <laughs> เรายังไม่ทำอะไรอะเราเรียกว่าการขยายบ้านแล้วกันนะครับ part นี้ มาขยายบ้านกันเถอะอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> มาขยายบ้านกันเถอะนะ เฮ้ย นี่ไงทางเข้า ฮะเห็นป่ะขุดไปขุดมาเจอทางเข้าถ้ำเลย แถมอยู่ ในระดับประมาณนี้ด้วยนะครับ ข้างล่างที่มันเป็นเสียงแบทอยู่ไงเสียงค้างคาวนะครับ ข้างล่างที่มันยังมีเสียงค้างคาวก็คือมันทางลงถ้ำอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ขุดก่อนขุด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 เราอย่าเพิ่งไปสนใจถ้ำตรงนี้นะครับ ขุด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  ขุดทะลุเป็นแค่ตรงนี้พอนะครับ ตัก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  ขุดไปเรื่อยๆ <laughs> part นี้ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับนะ เราเหลือแค่10นาทีแล้วนะเอ้ยเราเหลือแค่5นาทีแล้วนะครับ แม่เจ้าเราต้องหยุดอัดตอนประมาณช่วงเวลา13นาทีนะครับเพราะเราเหลือเวลา13เหลือแค่3นาทีนะครับ ไม่มีอะไรบ่นอ่ะงั้นไว้รอคลิปหลังจากนี้อีกไม่นานแล้วกันนะครับว่าผมอันนี้ผมอัดตอนช่วง กี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายนะครับนี่เพิ่งบ่ายเหรอเนี่ย บ่าย49นะครับ โอเคนะ ผมเพิ่งอัดตอนบ่าย49นาทีนะครับคงอีกไม่นานหรอกที่คุณจะได้ดูในส่วนของงานโปรโมท Caster Day นะครับ Fun Says นะ ก็อดใจรอเล็กน้อยนะครับ เราเป็นยูทูบเบอร์ที่ทำงานแล้วต้องตัดต่อนะครับช่วงนี้ตัดต่อถ้าทำเกินนี่เราต้องตัดอย่างเดียวเลยเราต้องมานั่งฟังว่าเราจะตัดส่วนไหนตรงส่วนไหนมีสาระส่วนไหนไร้สาระเกินไปเราก็ตัดเราได้ลำดับคลิปแบบนี้เลยนะครับ เวลาต้องมาวาง schedule ว่าเอ้ยตรงนี้มันต้องตัดว่ะตรงนี้มันเกินออกมา1นาทีเนี่ยต้องตัดหาช่วงที่เราต้องตัดให้ได้ว่าตรงเนี้ย มันอะไรยังไงมันดูสำคัญสำหรับคลิปนี้ไหมหรือบ่นอย่างเดียวบ่นบ่นบ่นเนี่ยส่วนที่บ่นอะไรแบบเนี้ยมันเคยพูดไปแล้วเราก็ตัดออกอย่างเช่นคำว่านะครับแบบเนี้ย นะครับมันรู้สึกเหมือนเป็นคำที่ คำเหลือทิ้งเหลือขว้างอะนะ มันเหมือนเป็นคำเหลือทิ้งเหลือขว้างมันก็ต้องแบบตัดทิ้งนะครับใน part หน้าเนี่ยโอเคงั้นไว้ต่อใน part หน้าแล้วกันสวัสดีครับ bye <laughs> เห็นป่ะเป็นแบบเนี้ยมันจะต้องมีคำว่านะครับนะครับเนี่ยจะเป็นมันเป็นคำพูดที่ไร้ประโยชน์แต่มันกินพื้นที่คลิปเยอะพอสมควรนะ เท่าที่ผมดูเนี่ยเพราะว่าเท่าที่ไปนั่งตัดทิ้งเนี่ยในส่วนของไอ้ part ที่1เนี่ยโอ้ตัดออกไปได้ประมาณแค่คำว่านะครับนะครับผมตัดไปได้เกือบ3นาที นะครับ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 อยู่แค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไรอย่างอื่นอ่ะ <laughs> ก็นะครับนะครับนะครับอยู่แบบนั้นอ่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยไปขุดใน part หน้าแล้วกัน part หน้าเดี๋ยวทำเตียง part หน้าทำเตียงแล้วก็ไปขุดทรายมาตกแต่งบ้านแล้วกันนะครับ ข้างนอกยังมืดอยู่เลย งั้นไว้ต่อใหม่part หน้าแล้วกัน สวัสดีครับ bye ถ่ายรูป capture กัน แชะ โอเค bye bye ครับ อี
<laughs>